สวัสดีครับ วันนี้ พบกับผมนะครับ ช่างบ้านๆนะครับ วันนี้เราจะมาสอนซ่อม บอกวิธีการซ่อมพัดลมนะครับ พัดลมในอาการคือ เปิดไม่หมุนนะครับ ไม่หมุน แต่เราจะมาทำการซ่อมกันนะครับว่าเกิดจากอะไรครับ โอเคครับเริ่มเลยครับ ถอดดูก่อนนะครับ ถอดไฟดูก่อน ดูนะครับว่าอ๋อ ยังหมุนอยู่นะครับ ไม่ฝืด ไม่มีเสียงค้าง เสียงค้างของมอเตอร์นะครับ แต่เดี๋ยวเราจะมาทำการ วัดดูว่ามันมีไฟเข้าไหมนะครับ นะครับ จะมาดูนะครับว่าไฟ เข้าไหม วิธีเช็คง่าย สำหรับมือใหม่นะครับค่อยๆเช็คดูนะครับเปิดขึ้นมาแล้วจะเจอตัวล็อกนะครับ มีตัวล็อกอย่างนี้ เราจะทำการดันข้างหน้าก็ได้ข้างหลังก็ได้แล้วแต่นะ เพื่อที่เราจะทำการเช็คว่า สายไฟมันมีขาดไหม นี่ครับถอดออกตีออก ถอดออกมานะครับก็จะเจอแบบนี้ ถอดอีกครับ มีน็อตอยู่3ตัว เดี๋ยวเราเอามิเตอร์มาวัดสายดูนะครับว่ามีสายไฟขาดไหมแป๊บนึงนะครับ ตั้ง R คูณ 1เห็นมอเตอร์ไหมครับ ตั้ง R คูณ 1ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะเช็ค สาย นี่นะครับ ถอดปลั๊กขีด ตั้ง R คูณ 1วัดสายใดสายหนึ่งก็ได้ก่อน วัด ขึ้นนะครับ วัดขึ้น มันต้องขึ้นทั้งสองข้างนะเนี่ยครับสายไฟที่เป็นสายปลั๊กนะครับเนี่ยปลั๊ก อันนี้นะครับเนี่ย มันก็จะมาอยู่ตรงนี้สองเส้น เวลาเราวัดมันจะต้องขึ้นทั้งสองเส้น ขึ้นนะครับ ขึ้นนะครับ จากนั้นก็ เรามาเทส ทั้งสองอัน ว่าขึ้นไหมเดี๋ยวเราใช้ปลั๊กคีบ ที่ปลั๊ก นี่ครับ ฝั่งไหนบวกฝั่งไหนลบก็ได้นะครับไม่จำเป็น แล้วเราก็กดสวิตช์ดู นี่ขึ้นนะครับเนี่ย แต่เกียร์สองเนี่ย เกียร์สองเหมือนมีปัญหานะครับขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง อันนี้เกียร์หนึ่ง อันนี้เกียร์สอง ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่ง แสดงว่าหน้าสัมผัสไม่ค่อยดี อันนี้เกียร์สาม เดี๋ยวเราลองเสียบไฟดูนะครับว่ามอเตอร์จะหมุนไหม มอเตอร์ค้างนะครับนี่ครับ ค้างไม่ยอมหมุนนะครับ เราจะทำวิธี เดี๋ยวเราจะแก้ที่มอเตอร์ครับ ว่าเป็นไงก็ถอด ดูว่ามอเตอร์เป็นอะไร เราถอดดูนะครับว่าอาจจะเป็นที่ capacitor เสียก็ได้นะครับ ยืดค่า หรือไม่ก็แตกอะไรเงี้ยที่เคยเจอปัญหานะ ถอดนะครับ เพลานะครับเพลามันฝืด เนี่ยฟังเสียงครับ ถอดเลยครับ ถอดล้าง ถอดล้างเลย แน่น ถอดมอเตอร์เลยนะครับ มอเตอร์มีน็อตอยู่4ตัวครับผม เราจะถอดแกนออกมาล้างกันนะครับมาทำความสะอาด ส่วนมากจะไปเจอพวกจาระบีที่มันนานๆแล้วนะครับ มันก็แข็งแล้วก็ฝืด แล้วก็ทำให้แบบไม่หมุนนะ บางทีเราอาจจะไปนั่นที่ตรงใบพัดมัน ก็อาจจะหมุนได้แต่ความจริงแล้วแกนมันฝืด จากนั้นก็ค่อยๆดึงออก ค่อยๆใจเย็นๆ เนี่ยฝืด นะครับมันจะเป็นเนี่ย ฝืด เนี่ย มันก็เลยทำให้ไม่หมุน ถอดออกก็ถอดไม่ได้นะครับ เราต้องเอากระดาษทรายมาขัดนิดนึง กระดาษทรายก็เป็นกระดาษทรายเบอร์ละเอียดสุดนะครับ เขาเรียกว่าเบอร์พัน เพื่อที่จะไม่ให้ กระดาษทรายเขากัดแกนครับ เราเอาออกเฉพาะขี้ตะกันหรือ จาระบีที่มันเสียแล้วเอาออก นี่ครับ เห็นไหม ต้องทำความสะอาดตรงนี้ออกให้หมดนะ เนี่ยสองข้างนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ กระดาษสายนี่แหละครับเนี่ย จับนี้เลยครับหมุน ไปหมุนมานะครับเนี่ย แค่นี้เองครับ แล้วก็หาน้ำมันมาใส่ หาน้ำมันมาหยอดใส่ เงาแล้วครับเนี่ยแค่นี้เอง ไม่มีอะไรนะ ส่วนผมพอดีผมเห็นตรงนี้มัน หลวมด้วย แล้วผมจะกดให้มันลงไป ไหนก็ พอดีลูกค้าเอามาซ่อมก็ ไหนๆก็ทำแล้วก็ ทำให้มันดีๆไป เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมเอา น้ำมันมา ทาหน่อยนึง ทาแกนเลยนะครับ เป็นน้ำมันอะไรก็ได้นะครับ น้ำมันพืชก็ได้นะครับน้ำมันพืชที่ใช้แล้วหาในครัวบ้านเรา ได้นะ เป็นน้ำมันเครื่องก็ได้นะครับ น้ำมันเครื่องของสี่จังหวะ ให้มันลื่นๆนะครับ อย่าไปใช้น้ำมันที่มันเหนียวๆเกินไปเดี๋ยวก็จะเข้า หลับเดินอีกนะครับ จากนั้นใส่เข้าไปนะครับใส่เข้าไปตามเดิมตามที่เราถอดนะครับ ง่ายๆนะครับ อย่าไปเสียตังค์ ให้กับ ร้านแพงๆ ใส่น็อตนะครับ ซ่อมใจเย็นๆนะค่อยๆสังเกตแต่พอดีผม ทำนานแล้ว ก็เลยทำได้ ถ้าเราใส่แกนเข้าไป บางครั้งก็แกนมันก็จะฝืด แต่เรามีวิธีทำให้มันไม่ฝืดนะครับ ขันแค่พอตึงๆมือก่อนนะครับอันดับแรก นะครับมันจะหมุนไม่ค่อยไปไหนเนี่ย มีวิธีทำให้มันแบบ ให้หมุนคล่องๆครับเราเคาะที่แกนนะครับเคาะเบาๆนะครับ เริ่มคล่องแล้วเคาะไปเรื่อยๆเรา นะครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่ครับ ถ้าเราเคาะเกินมันก็อาจจะฝืดให้เราเคาะกลับ นี่เห็นไหมครับนี่ จากนั้นเราก็ลองเสียบปลั๊กดูดิว่า จะใช้ได้ไหม นี่นะครับหมุนแล้วนะครับเนี่ย นะครับ จากที่ไม่หมุนนะครับ หมุนแล้ว เห็นไหมครับ ดูนะ นะครับ เดี๋ยวเราลอง ใส่ลมและใส่ใบดู นะครับ ง่ายๆนะครับเรา ช่างมือใหม่ก็ ถ้า ติดตรงไหน สงสัยตรงไหนก็สอบถามได้นะครับ กันเองครับ ยังไงก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ถ้ามีคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวจะเอามาลงให้เรื่อยๆนะครับ ของที่ใช้ตามในบ้านบางทีไม่จำเป็นต้องเสียตังค์ออกไปจ้าง ร้านไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่นะครับบางทีแค่ เสียนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็ทำได้นะครับ เดี๋ยวเราใส่ ใบลองให้ดูก่อนเลยนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ ผมลืมใส่ สลัก สงสัยตรงไหนสอบถามได้ ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ จะพยายามตอบให้ได้ ทุกคำถามนะครับ บางทีอาจจะช้าหน่อย ก็ ไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวเรา ลองเลยนะครับ ยังประกอบไม่เสร็จเดี๋ยวลองให้ก่อน นี่นะครับ ใช้ได้นะครับ เราไม่จำเป็นจะต้อง ไปเข้าร้าน ให้วุ่นวายนะ บางทีร้านบางที่ก็ เรียกแพงนะครับ บางที่ก็ไม่ซ่อมให้นะครับเราวิธีการตรวจเช็คง่ายๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดู ตอนเสร็จเลยนะครับ เดี๋ยวต้องประกอบกัน นี่ครับ <laughs> ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองมาเทสกันใหม่ ปัดฝุ่นแล้วเรียบร้อยประกอบแล้ว ลองเปิดกันนะครับ แกนหนึ่ง ใช้งานได้ปกตินะครับ เป่ากรอง 2 3นะครับ เกียร์แรงสุดนะครับ โอเคครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับไปทำกันดูแล้วก็ไปเช็ค วิธีการเช็คขั้นตอนเบื้องต้นนะครับ อันนี้อาการเกิดจาก แกนฝืด แต่ตอนที่แรกที่เราหมุนนะคือเราหมุนใบพัด มันก็ยังหมุนได้ แต่เวลาเราหมุนแกนปุ๊บแกนมันฝืดไม่สามารถหมุนได้ มัน อาจจะหมุนได้เล็กน้อย อันนั้นเราก็ จัดการกับแกนก่อนทำความสะอาดแกน เสร็จปุ๊บ เราก็ หยอดน้ำมันอะไรเรียบร้อยก็ใช้งานได้ปกตินะครับไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ ซ่อม ครับ โอเคนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวถ้ามีคลิปใหม่ๆอย่างไงเดี๋ยวผมจะมาสอนซ่อมอีกง่ายๆเทคนิคง่ายๆในการทำนะครับ ท่านใดที่ ไม่เข้าใจตรงไหน งงตรงไหน ก็สามารถสอบถามได้ นะครับ ทิ้ง ถามใต้คลิปไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพยายาม ตอบให้ครบทุกคำถามนะครับแต่อาจจะช้าหน่อยพอดี ผมเปิดร้านนะครับพอดี ผมก็เอาของลูกค้าแหละครับที่ในร้านเอามาซ่อมให้ดูจากโต๊ะทำงานจริงเลยนะครับ ในแต่ละวันที่ผมซ่อมที่ผมทำนะครับ ถ้ามี ตัวไหนสนใจที่จะมา หน้า เอามาทำคลิปเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปลงใหม่ให้ดูนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ